สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาพ้อกับลำดวนอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ลำดวนสิโทรไปถามเฮียหมูด้วยจ้าว่าเฮียหมูกลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์เพิ่นแล้วยังจ้าเดี๋ยวพี่น้องกับลำดวนกับสิริฮู้พร้อมกันเนาะจ้าว่าเพิ่นกลับมาแล้วไปแป๊บนึงจ้าเดี๋ยวลำดวนโทรกันจ้าพี่น้องจ้า เด้อ โอเคเดี๋ยวหันทางนี้จ้าพี่น้องพี่น้องสิเด้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเสียดีจังได๋ เดี๋ยวเด้อจ้าเบิ่งเพิ่นสิรับไป ฮัลโหลสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีจ้า
เป็นไงกลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์หรือยัง
อ๋อ ตอนนี้กลับมาแล้วจากสวิต
อ๋อมีแฟนคลับถามไปอยู่เมืองอะไร อะไรนะ
มาเครื่องบินส่วนตัว มาเครื่องบินส่วนตัว
โอ้โหสุดยอดเลยเนาะพูดยากพูดกับคนรวยเนี่ย
ก็หมดไม่เท่าไหร่หรอกมันแค่สิบกว่าล้านไปเที่ยว
โอ้ ยสาธุพระคุณเอ้ยน้องขอสักล้าน <laughs> กลับมาหลายวันแล้วเหรอพี่
เออเพิ่งมาถึงเมื่อวานอ่ะ
อ๋อโอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวนะถ้ามาถึงเมื่อวานเดี๋ยวอีกสักครึ่งเดือนเราค่อยเจอกันนะ
จ้ะทำไมอ่ะ
โอ้ หาเอ้าก็เดี๋ยวจะให้ช่วยลำดวน จะให้ช่วยลำดวนหน่อยเดี๋ยวจะไปง้ออีพี่มารวยเนี่ยไม่รู้จะช่วยยังไงจะง้อยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาปรึกษาเดี๋ยวจะมาปรึกษา
ไอ้รวยอีกแล้วเหรอ
ฮะ
ไอ้รวยอีกแล้วเหรอ
เออก็มีอยู่คนเดียว
ไอ้รวยทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
<laughs> นั่นนะสิเข้าใจผิดคิดว่าเป็นชู้กับเฮียหมูแป้งมันคิดได้ยังไงไม่รู้อีพี่รวยเนี่ย
เออ
เออ
ปัญหาไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเฮียหมูเคลียร์เอง
ไม่ใช่แบบ โอเคโอ้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราค่อยนัดกันนะเฮียหมูนะ
ใช่ ถ้ามันไม่เชื่อฟังเฮียแล้วก็จะเอาไฟช็อต
<laughs> สายโหดเว้ย โอเคค่ะโอเค
ใครไม่รู้มาเล่นกับหมู หมูร้อยศพ
เล่น โอ้หมูเลยใช่สงสัยมันลืมมันลืม <laughs> โอเคจ้ะโอเคไม่รบกวนแล้วพักผ่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนัดกันเด้อ
ได้ เดี๋ยวพี่จะขับรถตอนไปเยี่ยม
โอ้โหอยากนั่งจังเลยพอด หนู
โอเค
โอเคจ้าขอบคุณค่ะไว้เจอกันสวัสดีค่ะ
วายวาย
บ๊ายบายค่ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวให้เลยไปจักสิบสี่ สิบห้ามือก็จ่ายจังสีนัดพ้อกับเฮียหมูจ้ะตอนนี้ยังบ่ทันได้กล้าพ้อกันเนาะจ้ะช่วงนี้สถานการณ์บ่ค่อยดีดูแลเจ้าของนะจ้ะไปพี่น้องหลังจากนี้ลำดวนก็สิไปหาแนวกินแล้วจ้ะสิมีอีหยังมากินอ่างพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะมาหาพระเขากินน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้ะไปจ้ะ โอ้ พี่น้องจ้ะ อืมมาเบิ่งจ้ะตำบักหุ่งลำดวน อืม ขวดโคกให้เบิ่งมัน โอ้ยโอเคจ้ะอุ้ยสีไหมพี่น้องมันจะกินบ่ เบิ่งเบิ่ง อันนี้ แมงกะพรุนจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ มาเดี๋ยวลำดวนขอล้างโคกแป๊บเดียวจ้ะ มาพี่น้องจ๋า เว้ากับเฮียหมาแล้วแล้วเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่งสิมาได้มือเดียวสองมือจ้ะพี่น้องต้องรอไปอีกจักประมาณครึ่งเดือนพุ่นจ้าจังสิกล้าพ้อกันจ้าเพราะช่วงนี้สถานการณ์บ่ดีสิพ้อกันก็ต้องเบิ่งอาการต้องตรวจสวอบต้องหมุนจมูกก่อนหมุนหูดังก่อนจังสิพ้อกันได้จ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้าบาดนี้มากินตำถาดกะลำดวนตำถาดเทนๆอันนี้เป็นตำถาดแมงกะพรุนจ้ะพี่น้องจ๋า พอดีลำดวนเห็นแมงกะพรุนเพิ่นขายขีดละยี่สิบห้าบาทว่าซั่นก็เลยเอามาขีดนึง <laughs> ตาลิโตนเนาะพี่น้องกินได้เท่านี้จ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็สิมีเครื่องเคียงก็สิมีอัน นี่จ้าไข่เยี่ยวม้าลำดวนมากินแล้วก็มีแคบหมูแคบหมูแบบแคบหมูบ้านๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็นี่ลำดวนได้อันนี้มาจ้ะพี่น้อง จ้าเอ อันนี้เป็นลูกชิ้นเฮียโจอยู่ซอยเอ่ออยู่เพชรเกษมห้าทับสองจ้ะพี่น้องจ้าลูกชิ้นเพิ่นเป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บพี่น้องกินแล้วติดใจเลยจ้ะอันนี้เจ้านายเพิ่นไปพุ่นมาเพิ่นก็เลยซื้อมาฝากจ้ะพี่น้องจ้า เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลูกชิ้นเพิ่นแซ่บแซ่บน้ำจิ้มเพิ่นยังสี่เลยจ้ะน้ำจิ้มแซ่บขนาดเลยจ้ะพี่น้องก็เลยเอามากินให้พี่น้องเบิ่งน้ำห้าเทื่อพี่น้องอยู่ทางพุ่นหรือว่าผ่านไปทางพุ่นแวะไปซื้อได้เลยจ้ะมีลูกชิ้นหลายชนิดเลยจ้ะพี่น้องขายดียังสี่จักประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่เบิดแล้วเด้จ้ะพี่น้องจ้าจ้าเดี๋ยว มาเบิ่งผักเฮาบัดที่นี่สิมีบักเขือบักโง่เงี้ยวแล้วก็ ผักซีลาวแล้วก็ต้นหอมจ้ะพี่น้องมาอันนี้ก็จะเป็นข้าวเปลือก <laughs> ข้าวเปลือกรุ่นจ้ะพี่น้องจ้าที่เขาบอกอุ้ยเอาแช่น้ำไว้แช่น้ำไว้จ้ะพี่น้องย่ำกินมันยังแซ่บเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งนะนี่เห็นป่ะจ้ะ แช่น้ำตำบักหุ่งไว้อ้ายพี่น้องมามาช่ำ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 น้ำกันมาเด้อลงมือเลยเด้อคำแรกขอกินอันนี้ห้องทองก็ สุดขนาดเลยจ้ะ หืมไข่เยี่ยวมา หืม มากกินจ้ะพี่น้องมามามา ตำใส่บักกอกน้ำใส่แมงกะพรุนน้ำจ้ะพี่น้องนี่แมงกะพรุนมาจ้ะ อือหือเบิ่งเสียเลยพี่น้อง อืม อือหือ แซ่บขนาดมา มาเด้อจ้ะกินตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องจ้ะตำบักหุ่งให้ลุงชวง อืมนี่จ้ะ มาเลย อืม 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 แซ่บครับพี่น้องจ๋า แซ่บห้องมามา มาจ้ะมาจ้ะ มากินน้ำกัน อืม อือหือ เอามันกินก็ตับหมู อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง อืมมาจ้ะ อืม อืม แคบหมูแบบบ้านๆนะจ๊ะ อืม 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 จ้ะพี่น้องจ๋า มาสวงน้ำกัน กินแล้วสวงเดี๋ยวกินตำหุ่งเนี่ย อืม แซ่บครับ เบื่อประกอบ อืม อืม แคบหมูสุดยอดเลยจ้ะ <laughs> กรอบแบบอื้อหือ อ่า มาจ้ะพี่น้องจ๋า อืม ตุ๋ยคำยังไงใส่เลย อืม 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 แซ่บค่ะจ้ะ ผักเนาะกินไข่ทีละเครื่องหน่วย อืม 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 ต้มซื้อไข่เยี่ยวม้านะพี่น้อง งมเข้าไปขึ้นหูดังฮีนฮีน อืมอืมอืม อืม กินเส้นจ้ะ <laughs> ได้เลยลูก เจ้านายหน่อย อืม ได้เรื่องจ้ะ อืม อืม น้ำเพิ่นแล่นไปข้างล่างเบิดแล้วพี่น้อง เพิ่นกินทั้งไห้แล้ว ฮะ โอ้ยพี่น้องจ้ะ เฮ้ยโอเคค่ะพี่น้อง น้ำตาแตกอยู่แล้ว <laughs> ลำดวนมากิน ข้าวกับพี่น้องเท่านี้แล้วจ้ะเดี๋ยวที่เหลือนี่ก็สิเหลือให้เจ้านายเพิ่นกินจ้ะพี่น้องลำดวนก็กินซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้ะเดี๋ยว คลิปนี้ลำดวนลาไปเท่านี้ก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเบิ่งว่าเฮียหมูสิมีวิธีใดมาซอยลำดวนไปง่อยมารวยเด้อจ้ะถ่าในเด้อจ้ะพี่น้องช่วงนี้ยังยังพ้อกันหลายบ่ได้จ้ะเพราะว่า เป็นช่วงที่ยังสถานการณ์ยังอันตรายอยู่จ้ะต่างคนเพิ่นก็พากันไป ไปเที่ยวไปยังมาเนาะจ้ะเนาะก็ต้องให้เพิ่นกักโตให้เพิ่นดูแลเจ้าของไปซะก่อนส่วนลำดวนลำดวนอยู่แต่เฮือนลำดวนบ่ได้ไปไสจ้ะปีใหม่ปีหยังลำดวนก็บ่ได้ไปไสอยู่แต่เฮือนจ้ะแต่ว่าก็ต้องป้องกันเจ้าของเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวโอกาสเหมาะๆสิได้พ้อกันสิได้อัดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้ก็ แค่นี้ก็จ้ะพี่น้องจ้ะคลิปนี้ลำดวนขอลาไปเท่านี้เด้อจ้ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสู่คนเด้อจ้าคิดฟิงคิดหวังสิ่งใดก็สมดังปรารถนาส่วนสุแนวเด้อจ้ะ มาพ้อกับลำดวนคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า